ศึกมวยมันสนั่นเมืองพ่อรักบุญ วันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวทีมวยนานาชาติรังสิตปทุมธานี ถ่ายทอดสดทาง ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป มาดูมวยคู่แรกกันเลยครับ หงเพชรเล็กซอการพรทีน่าหรือวัดละนองเดิม จะชกกับสิงห์บารมีท้อธนินวัฒน์หรือนกยีนละกระบัง ลงกันที่ สามสิบหก กิโลแต่ลงพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ หงเพชรเล็กเป็นมวยเข่าแข็งแรงเดินบู๊สู้ในเหนียว ส่วนสิงห์บารมีเป็นมวยฝีมือเหลี่ยมตัวดี คู่นี้มองว่าต้นๆเป็นของสิงห์บารมีส่วนปลายๆเป็นของหงเพชรเล็กแน่ อยู่ที่ว่าจับตีได้หรือไม่ แต่ยังมองที่หงเพชรเล็กแข็งแรงกว่าไปปลายเบียดเข่าเอาอยู่แน่ สมาชิกชอบหงเพชรเล็กครับ
คู่ที่ สอง วุฒิไกรบุมเด็กเซียนพบกับพลล้านสิทธิ์กุญชรหรือเพชรมงคลศูนย์กีฬากุดฉิมเดิมชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ วุฒิไกรเป็นมวยกำแพงเพชรเป็นมวยซ้ายฝีมือดีซ้อมบูมเด็กเซียนนนทบุรีส่วนพลล้านหรือเพชรมงคล เป็นมวยนครราชสีมาเป็นมวยเขาบูสู้ดีซ้อมสอทศพลยิม มวยคู่นี้ฝีมืออยู่กับวุฒิไกรเขาในเหนียวอยู่ที่พลล้านมองว่าวุฒิไกรออกตัวนำก่อนน้ำเลี้ยงการฟิตซ้อม ดูดีกว่าชอบวุฒิไกรครับสมาชิก
ส่วนคู่ที่ สาม ล้านกล้าเกียรติชัยยุทธพบฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทย หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ล้านกล้าเป็นมวยปัตตานีอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องชกทงถอยตั้งรับ มีศอกเสริมซ้อม เกียรติชัยยุทธอำเภอจะนะสงขลา ชกมา ห้าสิบ กว่าครั้งล่าสุด แพ้น็อกเท็ดพยัคฆ์สามารถพยัคฆ์อรุณยิมมา ส่วนฉัตรเงินเล็กเป็นมวยสุพรรณบุรีอายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยบู๊ เข่าในเหนียวครบเครื่องซ้อมปานิวัฒน์มวยไทย วงเวียนใหญ่กรุงเทพ ชกมวยมา หกสิบ ครั้งล่าสุดแพ้คะแนนตีโต้เพชรยินดีมา มวยคู่นี้ระหว่างรุ่นพี่เก๋ากับสดรุ่นน้อง ออกชอบทางรุ่นพี่ล้านกล้ามองว่า ออกตัวนำก่อนแน่ขอให้มาสู้อย่างเดียว จะเอาชนะไปได้ สมาชิกชอบล้านกล้าครับ
คู่ที่ สี่ เป็นคู่เอกในรอบแรกสีมาลัยเพชรเจริญวิทย์พบกับพยัคฆ์ตะวันหรือเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิเดิมตอนนี้มาเป็นพยัคฆ์ตะวัน สามารถพยัคฆ์อรุณยิมชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์สีมาลัยเป็นคนมหาสารคามอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนเชิงเป็นมวยเขาเดินตีมีแข้งซ้าย เตะนำในคล้องคอตีเหนียวซ้อมเพชรเจริญวิทย์มหาสารคาม ชกมา เจ็ดสิบ กว่าครั้งล่าสุดแพ้คะแนน เพชรเตชินบางแสนไฟขับมา ส่วนพยัคฆ์ตะวันเป็นมวยสุรินทร์อายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนเป็นมวยซ้ายฝีมือดีกำลังสดชกมวยมา หนึ่งร้อย ครั้ง ซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมล่าสุดชนะน็อกล้านก้าเกียรติชัยยุทธมา มวยคู่นี้การผ่านมวยดูว่าสีมาลัยผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่า นอกกับในมองว่าสีมาลัยจะเบียดเข่าเอาชนะไปได้ไปปลายครับ สมาชิกชอบสีมาลัยครับ
มาสรุปกันอีกครั้งสมาชิกคู่ที่ หนึ่ง ชอบหงเพชรเล็กแข็งแกร่งกว่าจะเบียดเอาชนะไปได้ไปปลายครับ คู่ที่ สอง ชอบวุฒิไกรบูมเด็กเซียนฝีมือไปก่อนแน่ดูดีกว่าครับ คู่ที่ สาม ชอบล้านก้าเกียรติชัยยุทธชซ้อมมาดีมองว่าเอาชนะไปได้ไม่ยากสมาชิก ส่วนคู่เอกชอบสีมาลัยเพชรเจริญวิทย์เขาในเหนียววันนี้ต้องแจ้งเกิดได้แน่สมาชิกเข้าตัวถูกแต่งตัวบังทุนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ